ค่ะนกพิราบกำลังมาเต็มเลยค่ะ มาขอข้าวกิน มาทุกวัน บางทีทั้งกาด้วย ห้าสิบกว่าตัวหมดกันบางทีมาเป็นแถวแล้วก็ข้างหลัง ข้างหลังวัดไปอีกก็มี กระรอกขาวอีก มากค่ะเขาเคยได้กินที่อื่นเขาก็ เขาไม่เอาแล้วเขา ฆ่าเขาวางยาแล้วก็มาอยู่ตรงเขตอภัยทานเนาะไม่รู้ทำยังไง มาขี้ใส่มาอะไรโอ้ยทั้งเอี้ยงทั้งนกเอี้ยงทั้งพี่นกพิราบ ทั้งกา น่าสงสารเขาก็หิวก็เนาะ นี่ยังมาไม่หมดค่ะนี่เดี๋ยวต้องเอาข้าวมาอีก กระรอกขาวก่อน ก็มากินด้วยกันเขาไม่ทำร้ายกัน มันอยู่บนสายไฟนี่กำลังวิ่งมา นี่ยังมาไม่ครบกัน แล้วตอนบ่ายก็มาหาขอกินอีกทีนึง